กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมขอน้อมรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคัมภีร์ไบเบิลโดยผมลุงทุ่งก็จะนำเรื่องราวภายในคัมภีร์ไบเบิลมานำเสนอสู่ท่านผู้ฟังผู้ชมอีกเช่นเคยความเดิมจาก อี พี ที่แล้วยาโคบซึ่งแก่ชรามากแล้วได้มีลูกหลานจำนวนมากเข้ามาพบและเยี่ยมอาการหลังจากที่อาการไม่สู้ดีนักยาโคบก็อวยพรลูกๆของเขาให้แต่ละคนซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันไปตามลักษณะของแต่ละบุคคลซึ่งลูกๆของเขาก็จะได้ไปเป็นหัวหน้าตระกูลใหญ่ในภายภาคหน้าหลังจากนั้นยาโคบก็เสียชีวิตอยู่ที่แผ่นดินอียิปต์และลูกๆของเขาก็ได้นำกลับไปฝังไว้ที่ถ้ำแห่งหนึ่งในทุ่งมัคคเปล่าใกล้ๆกับเมืองมัมเร่ซึ่งเป็นที่ดินของบรรพบุรุษของเขาที่ซื้อจากชาวเฮโบรนและต่อมาโยเซฟลูกของเขาก็มีชีวิตอยู่ได้อีกจนถึงอายุหนึ่งร้อยสิบปีก็เสียชีวิตนี่เป็นบทสรุปของ อี พี ที่แล้วและเป็นบทสรุปส่งท้ายของบทปฐมกาลซึ่งอ่านให้ท่านผู้ฟังผู้ชมได้ติดตามชมกันมาตั้งแต่ อี พี แรกมาถึง อี พี นี้ก็จะมาเริ่มต้นขึ้นบทอพยพขอเชิญรับชมรับฟังได้ครับ อพยพบทที่หนึ่ง ตอนที่ยาโคบหรืออิสราเอลไปอียิปต์ลูกชายของเขากับครอบครัวเดินทางไปด้วยลูกชายของเขามีชื่อดังต่อไปนี้รูเบนซิเมโอนเลวียูดาอิสซาคาเซบูลุนเบนยามินดานนัฟทาลีกาด และอาเชอร์ส่วนโยเซฟอยู่ในอียิปต์ก่อนแล้วลูกหลานของยาโคบรวมทั้งหมดมีเจ็ดสิบคนภายหลังโยเซฟตายและพวกพี่น้องรวมทั้งคนรุ่นนั้นทั้งหมดก็ตายด้วยชาวอิสราเอลมีลูกหลานมากมายและเพิ่มจำนวนอย่างรวดเร็วพวกเขาเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆจนเต็มแผ่นดินและเข้มแข็งมากขึ้นจนน่ากลัว ต่อมาอียิปต์มีกษัตริย์องค์ใหม่ขึ้นปกครองซึ่งเขาไม่รู้จักโยเซฟกษัตริย์พูดกับประชาชนชาวอียิปต์ว่า
ดูสิชาวอิสราเอลมีมากกว่าพวกเราแถมยังเข้มแข็งกว่าพวกเราด้วยเราต้องหาวิธีจัดการกับพวกมันไม่อย่างนั้นพวกมันจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆแล้วพอเกิดศึกสงครามพวกมันก็จะเข้าร่วมกับฝ่ายศัตรูมาต่อสู้เราแล้วหนีออกจากประเทศของเรา
พวกเขาจึงตั้งหัวหน้างานขึ้นมาบังคับและกดขี่ชาวอิสราเอลให้ทำงานหนักและพวกเขาได้สร้างเมืองปิทมกับราเมเสสเป็นคลังเก็บเสบียงอาหารสำหรับฟาโรห์แต่ยิ่งชาวอิสราเอลถูกกดขี่พวกเขาก็ยิ่งเพิ่มจำนวนขึ้นและแพร่ขยายมากขึ้นจนชาวอียิปต์รู้สึกกลัวชาวอิสราเอลมากชาวอียิปต์จึงบังคับชาวอิสราเอลให้ทำงานเป็นทาสอย่างไร้ความปราณีพวกเขาทำให้ชีวิตชาวอิสราเอลขมขื่นโดยใช้ให้ทำงานหนักบังคับให้ทำอิฐทำปูนและทำงานทุกอย่างในทุ่งชาวอียิปต์ใช้ชาวอิสราเอลเป็นทาสและกดขี่เคี่ยวเข็นให้ทำงานทุกชนิด ต่อมากษัตริย์อียิปต์มีคำสั่งถึงผู้หญิงทำคลอดชาวฮิบรูคนหนึ่งชื่อซีฟรา อีกคนหนึ่งชื่อปูอา กษัตริย์สั่งว่า
ตอนทำคลอดผู้หญิงชาวฮิบรูให้ดูว่าเด็กที่เกิดมาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายถ้าเป็นผู้ชายให้ฆ่าทิ้งซะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงก็ไม่ต้องฆ่า
แต่ผู้หญิงทำคลอดเกรงกลัวพระเจ้าเที่ยงแท้จึงไม่ทำตามคำสั่งของกษัตริย์อียิปต์พวกเธอปล่อยให้เด็กผู้ชายรอดชีวิตกษัตริย์อียิปต์จึงเรียกผู้หญิงทำคลอดมาพบและถามว่า
ทำไมถึงปล่อยให้เด็กผู้ชายรอดชีวิต
ผู้หญิงทำคลอดก็บอกฟาโรห์ว่า
พวกผู้หญิงชาวฮิบรูไม่เหมือนผู้หญิงชาวอียิปต์พวกเธอแข็งแรงมากเลยคลอดลูกก่อนที่คนทำคลอดจะไปถึงซะอีก
พระเจ้าจึงให้รางวัลผู้หญิงทำคลอดสองคนนั้นส่วนชาวอิสราเอลก็เพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆและเข้มแข็งมากขึ้นต่อมาพระองค์ให้ผู้หญิงทำคลอดสองคนนี้มีลูกเพราะพวกเธอเกรงกลัวพระเจ้าเที่ยงแท้ในที่สุดฟาโรห์สั่งประชาชนทุกคนว่า
เอาเด็กผู้ชายชาวฮิบรูแรกเกิดไปทิ้งแม่น้ำไนล์ให้หมดแต่เด็กผู้หญิงให้ไว้ชีวิต
ครับบทสรุปใน อี พี นี้นะครับหลังจากที่อิสราเอลเสียชีวิตโยเซฟและพี่น้องก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาก็คงเหลือลูกหลานชาวอิสราเอลซึ่งเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆเพิ่มมากขึ้นจนน่ากลัวเนื่องจากนอกจากเพิ่มมากขึ้นแล้วพวกเขายังเข้มแข็งอีกด้วยฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ไม่รู้จักเรื่องราวของโยเซฟก็เกิดความกลัวว่าวันหนึ่งชาวอิสราเอลที่เข้มแข็งและมีจำนวนมากหากมีสงครามเกิดขึ้นก็อาจจะไปเข้ากับศัตรูช่วยศัตรูรบกับฝ่ายของอียิปต์จึงมีคำสั่งไปที่ผู้หญิงทำคลอดว่าหากเด็กชาวอิสราเอลเกิดมาเป็นผู้ชายให้ฆ่าทิ้งให้หมดส่วนเป็นผู้หญิงให้ไว้ชีวิตแต่คนทำคลอดก็เกรงกลัวต่อพระเจ้าเที่ยงแท้จึงไม่ฆ่าเด็กผู้ชาย เรื่องถึงหูฟาโรห์ครับ พอฟาโรห์รู้เรื่อง ฟาโรห์ก็สั่งให้เอาเด็กแรกเกิดที่เป็นผู้ชายทุกคนไปทิ้งแม่น้ำไนล์นี่เป็นเรื่องบทสรุปใน อี พี นี้นะครับ เป็นบทอพยพบทแรกบทที่หนึ่ง ซึ่งเราก็จะมาตามกันต่อในบทอพยพบทต่อไปในคัมภีร์ไบเบิลใน อี พี หน้า กราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมติดตามฟัง ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ พบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เรียกลูก ก็ได้มีลูกหลานเข้ามาพบเยี่ยมชม อพยพตอนที่ อพยพบทที่หนึ่งรู้จักโยเซฟ กษัตริย์พูดกับ กษัตริย์พูดกับประชาชนอียิปต์ว่า พวกมันจะเพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ พวกมันจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆ และศัตรูมาต่อสู้เรา แล้วหนีออกจากประเทศของเรา แล้วหนีออกจากประเทศของเรา ปิธมกับราเมเลส ปิธมกับราเมเสส และทำงานในทุ่ง และทำงานทุกอย่างในทุ่ง แต่ผู้หญิงทำคลอดเกรง เกรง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  เอาเด็กผู้ชายชาวฮิบรูแรกเกิดไปทิ้งแม่น้ำไนล์ให้หมดอืม เอาเด็กผู้ชายชาวฮิบรู ฟาโรห์กษัตริย์แห่งฮิ ฟาโรห์กษัตริย์แห่งอียิปต์องค์ใหม่ขึ้นครองราชย์ ชาวอิสราเอลซิชาวชาวอิสราเอลที่เข้มแข็งและมีจำนวนมาก หากมีสงครามเกิดขึ้นก็อาจจะครับ พอเรื่องรู้ พอฟาโรห์รู้เรื่อง ฟาโรห์ก็สั่งให้เอาเด็กแรกเกิดแห่งหนึ่งในทุ่งมัคเพลาถ้ำถ้ำแห่งหนึ่งในทุ่งมัคเปลาใกล้ๆกับเมืองมัมเร่ ซึ่งเป็นที่ดินของ แต่ผู้หญิงทำคลอดเกรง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 แต่ผู้หญิงทำคลอดเกรงกลัวพระเจ้าเที่ยงแท้
Wow.